Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ Advent การเดินทางสู่คริสต์มาส วันที่ สิบหก พระเจ้าผู้ทรงเป็นยิ่งกว่าความคาดหวังใดๆ ลูกาบทที่สองข้อหนึ่งถึงเจ็ด อยู่มาคราวนั้นมีรับสั่งจากจักรพรรดิออกัสตัส ให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดิน นี่เป็นครั้งแรกที่มีการจดทะเบียนสำมะโนครัวเกิดขึ้น ในสมัยที่คิรินิอัสเป็นเจ้าเมืองซีเรีย คนทั้งหลายต่างก็ไปจดทะเบียนที่เมืองของตน โยเซฟก็เดินทางจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี ไปที่เมืองของดาวิดชื่อเบธเลเฮม ในแคว้นยูเดียด้วย เพราะว่าเขาเป็นวงวานและเชื้อสายของดาวิด เขาไปจดทะเบียนพร้อมกับมารี หญิงที่เขามั่นไว้แล้ว และกำลังตั้งครรภ์ ขณะเขาทั้งสองอยู่ที่นั่นก็ถึงเวลาที่มารีจะคลอดบุตร นางจึงคลอดบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพวกเขา เพราะคำเผยพระวจนะที่บอกเล่าต่อกันมา ชาวยิวจึงคาดหวังที่จะพบพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเขามานานหลายศตวรรษ ชาวยิวคาดหวังจะเห็นกษัตริย์ผู้ปลดปล่อยพวกเขาจากการเป็นทาสและสถาปนาอาณาจักรบนโลกนี้ขึ้นใหม่ ลองจินตนาการดูว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่เชื่อและประหลาดใจมากแค่ไหน เมื่อรู้ว่าพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเขาเกิดในครอบครัวธรรมดาธรรมดาบนรางหญ้าเก่าๆในเมืองที่เล็กน้อยที่สุดอย่างเบธเลเฮม สิ่งที่พระเยซูเป็นนั้นจึงแตกต่างจากสิ่งที่ชาวยิวคาดหวังไว้อย่างสิ้นเชิง แต่งานของพระเจ้านั้นไม่ใช่การตอบสนองความคาดหวังที่มนุษย์คาดหวังจากพระองค์ งานของพระองค์คือการทำในสิ่งที่เกินความคาดหวัง เกินกว่าที่มนุษย์ผู้ใดจะจินตนาการได้ พระเยซูเองทรงเป็นตัวอย่างอันน่าอัศจรรย์ของความดีงามของพระเจ้าที่เกินความคาดหวัง โดยพระเยซูพระเจ้าทรงเติมเต็มความปรารถนาในหัวใจที่ทั้งอิสราเอลและมนุษย์ทุกชนชาติไม่เคยตระหนักเลยว่าพวกเราต้องการพระองค์มากแค่ไหน พระเจ้า ทรงจัดเตรียม มากยิ่งกว่า การได้เห็นอาณาจักรแห่งความรุ่งโรจน์บนโลกนี้ แต่พระองค์ ทรงสถาปนาอาณาจักร บนสวรรค์นิรันดร์กาล ทรงจัดเตรียมความรอด การคืนดีในความสัมพันธ์ และทรงนำความหวัง กลับมาสู่โลกที่แตกสลายใบนี้ บ่อยแค่ไหนที่เราคาดหวังให้พระเจ้า ทำงานของพระองค์ ตามแผนงานและเวลาของเรา แน่นอนว่าอุปนิสัยเช่นนี้ไม่เป็นผลดีต่อความเชื่อของเรา เพราะยากที่พระเจ้าจะทรงเคลื่อนไหว และทำงานตามแผนงานที่เราวางไว้ และก็ไม่ใช่ทุกครั้ง ที่คำตอบของพระองค์ จะตรงกับสิ่งที่เราคาดหวัง หรือวาดฝันไว้ ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง ความเชื่อ คือความมั่นใจ ในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น เราจำเป็นต้องเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างการวางความคาดหวังของเราไว้ที่พระเจ้า กับการเชื่อวางใจ ในแผนการของพระองค์และคาดหวังที่จะเห็นพระองค์ กระทำให้แผนการของพระองค์สำเร็จในชีวิตของเรา การวางความคาดหวังของเราไว้ที่พระเจ้านั้น อาจทำให้เราผิดหวัง ขุ่นเคือง และไม่พอใจได้เมื่อพระเจ้าไม่ได้กระทำตามที่เราหวังเอาไว้ แต่ความหวังใจ ที่ตั้งอยู่บนแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า จะนำมาซึ่งการเติบโตในความเชื่อของเรา วันนี้ มีความปรารถนาใด ที่พระเจ้า ผู้ใส่ไว้ในหัวใจของเราให้คริสต์มาสนี้เราจะได้ค้นพบความอิ่มเอมในใจเมื่อรู้ว่าพระเจ้าทรงปรารถนา ที่จะกระทำ ยิ่งกว่าความคาดหวังของเรา พระองค์ทรงปรารถนาที่จะกระทำมากยิ่งกว่านั้น ให้เรารับความจริงด้วยใจกล้าหาญวันนี้ ว่าพระเจ้า ทรงสามารถทำได้มากเกินกว่าที่เราคิด หรือร้องทูลต่อพระองค์จงคาดหวังการเคลื่อนไหวของพระองค์ ขณะเดียวกัน จงเชื่อ และวางใจในกระบวนการของพระองค์ และเราจะได้เห็นความเชื่อของเราเติบโตขึ้น เมื่อพระองค์ทรงกระทำ ยิ่งกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้ เอเฟซัสบทที่สามข้อยี่สิบ ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ ผู้ทรงสามารถ ทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่า ที่เราทูลขอหรือคิดโดยฤทธานุภาพ ที่ทำกิจอยู่ภายในเรา สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้ บ่อยแค่ไหนที่เราคาดหวังให้พระเจ้า ทำงานของพระองค์ ตามแผนงานและเวลาของเรา เราจะมีความคาดหวัง โดยไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งแต่มีพระองค์เป็นศูนย์กลางได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณสำหรับพระเยซู ผู้ทรงย้ำเตือนให้เราตระหนักว่า พระคุณของพระองค์นั้นดีเลิศ เกินกว่าความคาดหวังใดๆของเรา ขอพระองค์ทรงประทานความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ขอทรงช่วยเพิ่มพูนความเชื่อของเราให้มากขึ้นในทุกวัน ให้เราได้ขอบพระคุณพระเจ้า ผู้ทรงเป็นยิ่งกว่าความคาดหวังใดๆ เราขอเชื่อว่าแผนงานและเวลาของพระองค์นั้นดีเลิศที่สุด ขอทรงให้เราได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน